ต้รวมใจของตนให้ดีเวลานี้เรามามุ่งหวังความสงบไม่ได้มุ่งอย่างอื่นเมื่อเรามุ่งความสงบก,ก็ต้องให้ตั้งสติสำรวมใจลงจริงๆอย่าทำเล่น งานอันใดมันเจยากเข้าเงางานฝึกขวนจิตี่ไม่มีในโลกนี้นะ่นงานฝึกขวนจิตมันยากก็จริงแต่เมื่อฝึกขนได้แล้วมันพ้นทุกข์มันมีความสุขมากงานอย่างอื่น ำไปแล้วมันมีแต่ทุกข์หนักไปข้างหน้าอย่างเช่นงานหาเงินหาทองได้เงินทองมาแล้วแทนที่จะได้ความสบายสม่ำเสมอไปมันไม่เป็นอย่างนั้นได้เงินมาแล้วต้องมารักษากลัวมันจะหมด กลัวมันจะไม่พอใช้กลัวโจรขโมยมาจี้มาป้นเอากลัวเขาจะมาจับไปเรียกค่าไทยก็พอกันนั่นแหละการงานในโลกนะเวลาแสวงหาเวลาทําอยู่ก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วก็เป็นทุกข เวลาที่จะพัดพลากจากมันไปก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ในสามการส่วนทุกข์เกิดจากการฝึก,กจิตใจนี่เบื้องต้นมันก็เป็นทุกข์จริงหรอกเมื่อเราฝึก,กจิตนี่ให้สง,งบระง,งับจากกิเลสป่าประทรมลงไปได้เท่าไรมันก็มีความสุขมากเท่านั้น ถ้าเราได้เจริญปัญญาได้พิจารณาธาตุสี่ขันห้าอันนี้รู้แจ้งตามเป็นจริงไม่ถือมัน่นว่าเป็นเราเป็นของของเราอันนี้ยิ่งมีความสุขหลายอมันทุกข์อยู่นี่เพราะมันยึดถือขันห้านี้แหละใครเป็นผู้ยึดถือจิตตรงนี้แหละยึดถือว่า กายเราตัวเราอย่างนี้นะผมเราขนเราเล็บเราฟันเราหนังเราอะไรโมเนี้ยก็ไปยึดถือของไม่เที่ยงเวลาสิ่งเหล่านี้มันแปลปูนไปมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อรนอย่างนี้แหละความเป็นผู้ที่ไม่ฝึก,กจิตไม่หัดให้ปล่อยให้วาง มันก็มีแต่ทุกข์ทีนี้กรงกันข้ามเราฝึกนั่งสมาธิภาวนาไม่เห็นแก่ความเน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่เห็นแก่ความเจ็บปวดท้าไม่เหลือวิสัยจริงๆก,ก็ไม่หยุดทำความเพียนเพ่งพินิษเข้าไปภายใน ไม่ส่งใจออกไปข้างนอก้ทำความเพียรอย่างนี้มันก็ลำบากไม่ใช่น้อยเหมือนกันแหละแต่เราก็ต้องสู้อดทนเพราะแต่ไหนต่ไรมาไม่เคยอดทนต่ออำนาจของกิเลสตัณหานี่เลยขอตัณหามันจูงให้อยากได้อะไรก็ สแวงหาตามที่มันต้องการก็หมายความว่าตกเป็นท่าของตัณหาละคนเรานี่นะแ็่อย่างนั้นเมื่อมานี้ผู้ที่มาเห็นโทษแห่งตัณหาคือความอยากอันไม่มีขอบเขตนี้แล้วก็มาพยายามฝึกจิตนี่สะกดจิตนี่ลงไว้ให้มันสง,งบนิ่งลงไป แม้มันจะยากลำบากก็อดทนเมื่อทำจิตให้สงบลงได้แล้วนิวรห้าดับแล้วผมก็ปลอดลงเบิกบานนี่ที่นั่นแหละเราจะเห็นผลแห่งการทำความเพียรทางจิตใจว่ามันมีความสุขมากก็เห็นผลด้วยตนเองเหตุฉะนั้นน่ะอย่าไปเกียดคลาน ้าเราไม่ทำในชาตินี้แล้วชาติต่อไปก็ต้องมีความทุกข์ติดตัวไปแล้วก็ต้องได้ทำความเพียรอย่างนี้ถ้าไม่ทำความเพียรทางจิตใจนี่ก็เป็นอนุภาไม่ทนทุกข์สักทีแหละจะเกิดสักกี่ร้อยชาติพันชาติก็ได้เสวยทุกเวทนาอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่ามาอาศัยของไม่เที่ยงนี้จะมาให้มันเป็นทุกข์ยังไงเล่าไน้อย่างหนึง่งเมื่อจิตนี้ไม่ได้รับการอบรมปัญญาไม่เกิดตกเป็นทาตแห่งตัณหาตัณหามันกระจุงให้ไปทำบาปกรรมความชั่วใส่ตัวอันนั้ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพิจารณาให้มันดีเราอดทนในทางที่เหมาะที่ควรมันก็ไม่เสียหายอะไรภายหลังมาเราก็ได้ความสุขความเย็นใจไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหากันเมื่อเมื่อ ความอยากมันลดน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจเรามันก็สบายนะคนเรานะมันไม่สบายเพราะมันอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดนั้นนะ่ะตองสังเกตดูไอ้ความทุกข์ใจมันก็มีอยู่สองอย่างไงว่าเนะี่ยส้าวาอย่างหนึ่งความทุกข์ใจอยากได้สมบัติภายนอก มาใช้สอยสมความปรารถนาความทุกข์ใจประการที่สองได้แก่ความไม่รู้เท่าขันห้าตามเป็นจริงเมื่อขันห้านี้วิปัสตรงก็เป็นทุกข์เดือดร้อนอยากให้มันหายมเมื่อมันไม่หายตามประสงค์ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนใจ นี่แหลความทุกข์ใจนะถ้าย่นยอ่อเข้ามาแล้วมันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละอย่างแรกนั่นเียกว่าการแสวงหาก็เป็นทุกข์อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเนมื่อได้มาแล้วมารักษาอย่ก็เป็นทุกข์เพราะของไม่เที่ยงนี่เมื่อไม่รักษามันก็หายอมันก็เสื่อมไปอย่างนี้นะเห็นั้นจึงว่ามันเป็นทุกข์นั่นแหละ ทุกเมื่อเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งเวลาจนจะล่มจะตายเกิดอะไรวัตถุสิ่งของเหล่านั้นมากมายอยู่ในใจนั่นก็เป็นทุกข์ขั้นสุดท้ายเลยวนันนี้ก่อนจะจากโลกนี้ไปจิตดวงเดียวนี้เมื่อมีความผูกพัน อะไรอยู่กับโลกอันนี้เมื่อละโลกเมื่อละจากร่างกายอันนี้ไปแล้วจิตใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งที่มันเคยผูกพันมาแต่ก่อนตายนั่นแหละผูกพันอยู่เฉยๆจะทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนอย่างนิทานท่านกล่าวไว้ว่าคนโบราณเนี่ยเงินกับเงินแท้ๆนี่โลหะธาตุนี่ เอามาทำเป็นเงินน่ะกลัวว่าเงินนี่มันจะสูญจะหายใช้จ่ายก็ไม่ใช้จ่ายหาเอามาใช้เอาเองส่วนที่มีอยู่แล้วนะเอาใส่ใหายปิดผนึกดีๆแล้วก็คุดหลุมฝังไว้มเมื่อฝังไว้แล้วไม่ให้ใครรู้ใครเห็นเลย แม้แต่ลูกเมียก็ไม่รู้อย่างนี้นะจิตใจมันก็ผูกพันอยู่นั่นแหละกลัวว่าเขาจะมาลักมาขุดมาค้นเอาเมื่อเป็นเช่นนี้เนะี่ยเวลาตายลงไปเนะี่ยมันก็ใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับหลุมฝังทรัพย์นั่นแหละฝังเงินนั่นแหละมันก็ไปเกิดเป็นงูเป็นหนู เป็นตุกแกอะไรเฝ้าอยู่หัน่นจะเอาไปใช้ใจ่ายอะไรก็ไม่ได้เพียงแต่เฝ้าไม่คนมาเอาไปเท่านั้นเองนี่ทุกไม่ได้กินหนังไม่ได้นั่งเอากระดูกแนขนคอตองตีแต่งคนว่มามันเป็นอย่างนี้แหละดังนั้นเน่ะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ฝึกจิตนี้ให้เข้าถึงความสงบอ,อย่าให้จิตนี้มันเลื่อนลอยมันจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวคล้องอะไรต่ออะไรในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วมันจะพ้นทุกไปไม่ได้โงกเวียนห่วงใยอะไรสมบัติเข้าของเงินทองอยู่นั่นเนี่ยหน้าทุเรศหลายนะี่ะไม่มีแต่ห่วง เอาไปใช้ไปจ่ายเมืองผีก็ไม่ได้เงินนี่นะมีแต่ห่วงแต่ห่วง่าเฉยๆไม่เหมือนเป็นมนุษย์ตนเป็นมนุษย์มีเงินมีทองเงียเอาไปใช้จ่ายได้แต่ไปเป็นผีไปแล้วนะมันเอาไปใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะเมืองผีไม่มีการค้าขายอะไรนีแต่สวยวิบากกรรมอยู่เฉยๆ ดังนั้นภาวนาให้มันเห็นผู้ที่นับถือพุทธศาสนาแล้วไม่ควรให้จิตใจมันไปคล้องอยู่อย่างนั้นต้องเป็นผู้มีปัญญาต้องฉลาดในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธอย่าทำจนเป็นคนซื่อซื่อทำไม่รู้ไม่ชี้อะไร อย่างนี้นี่นาฟาจะตว่าเป็นชาวพุทธไม่ได้เลยถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจริงๆมันก็ต้องฉลา,าดในคำสอนของพระองค์พระองค์ทรงสอนให้คนเรานั้นรู้แจง้งเห็นจริงในชีวิตนี่ตามความเป็นจริง เพราะว่าจิตนี่มันหลงอยู่กับธาตุสี่ขันธ์ห้านี่มานับชาติไม่ท้วนแล้วมันถึงได้มาเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยถ้ามันรู้แจ้งแล้วมันไม่ถือมั่นแล้วมันก็เข้าสู่นิพพานเท่านั้นไม่ต้องมาเกิดทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้อีก เราะไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารในโลกอันนี้ตายแล้วก็อเอาติดตัวไปไม่ได้แต่เวลายังมีชีวิตอยู่ต้องดิน้นรนเสวงหาแสนยากแสนลำบากกำผลทนดดแดดแล้วบางทีก็มีศัตรูมาคอยขัดขวาง ทำให้การสเสวงหาทรัพย์ส,สินเงินทองนั้นไม่สะดวกบางรายก็ถูกเขาฆ่าตายไม่ทันได้ใช้สอยบริโภคสมบัติอน,นั้นเท่าไรนักอันนี้นะควรควรคิดควรพิจารณาเราเป็นชาวพุทธนะบางคนก็อาจจะว่าเอา้า ถ้าไม่ให้ห่วงสิท,ทรัพย์สินเงินทองอย่างว่านั้นแล้วจะต้องให้ขนเอาไปทิ้งลงในน้ำหรือ,อไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างนั้นเหรอไม่ใช่อย่างนั้นเราเป็นเ,เพียงว่าทำความรู้เท่าตามเพศตามภูมิของตอนผู้เป็นครรภัดครองเลือน มีหน้าที่แสวงหาเงินทองเข้าของอันนั้นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้อยู่ครองเรือนแต่ว่าอย่าไปทำความทุกข์ใจหนักใจให้ตัวเองนี่นะสำคัญอยู่ตรงนี้เราทำไปทำการทำงานไปแต่ใจเรามั่นอยู่ในคุณพระรัตนกรัย มั่นอยู่ในบุญในกุศลเลื่อนเลงอยู่ในบุญในคุณนี่ไม่ไปลื่นเลงอยู่กับสิ่งภายนอกต้องเตือนตนเสมอว่าสิ่งภายนอกนั่นมันเป็นของใช้ชั่วคราวไม่ได้ติดตามตนไปส่วนทรัพย์ภายในคือบุญและคุณเนี่ยติดตามตนไปทุกแห่งทุกคน หรือไม่ฉะนั้นก็ช่วยกำจัดกิเลสบาปรธรรมให้ออกไปจากกิจใจนี้มันมีคุณภาพต่างกันดังกล่าวมานี่แหละรับภายนอกกับรับภายในสับภายนอกนั้นเมื่อเรารู้เท่าแล้วเราใช้ใจ่ายมันไป มันก็ไม่เกิดโทษเกิดโทษเกิดทุกอะไรสมัยทุกวันนี้เขาไม่ฝังดินแล้วเงินทองเอาไปฝากธนาคารไว้เมื่อฝากธนาคารไว้แล้วก็อย่าส่งใจไปห่วงกับมันเพราะรัฐบาลเป็นประกันถ้ามันสูญหายไปรัฐบาลก็ต้องใช้ในอย่างนี้ต้องฉลาดเนี่ย นั่นแหละเมื่อฉลาดแล้วมันก็ไม่เกาะไม่คล้องมีเหมือนไม่มีเลยมีเงินมีทองเข้าคลองอะไรเราผู้ฉลาดก็ต้องให้ถือว่าเป็นสมบัติของโลกหาได้อยู่กับโลกนี้ก็ใช้อยู่กับโลกนี้เมื่อหมดอายุสังขารแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ไม่ใช่เอาติดตัวไปได้ก็ซ้อนใจของตนเข้าอย่างนี้ ใจมันก็ไม่คล้องอยู่ในสมบัติภายนอกอันนั้นคล้องกับคล้องชั่วคราวคล้องเวลาหาเวลาใช้เวลาใจเมื่อเมื่อไม่มีธุระจะใช้ใจแล้วก็ไม่ต้องไปผูกพันกับมันอันนี้เป็นผู้ฉลาดเหมือนอย่าง อนาถาวินดีกามาเศรษฐีก็ดีหรือวานาวิสาขาก็ดีหรือเศรษฐีอื่นในครั้งพุทธการท่านเหล่านั้นเป็นผู้รู้ธรรมของจริงแล้วแล้วท่านยังมีเงินจนได้นามว่ามหาเศรษฐีไั้แนะไว้มีเงินมากมายกายกองแต่เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วท่านก็ไปบันเทิงอยู่สวรรค์นุ่น หาได้คล่องอยู่ในกองสมบัติอันนั้นใหม่นั่นแหละท่านผู้มีปัญญานะท่านรู้เท่าเวลายังมีชีวิตยอยู่นี่ก็ใช้สอยมันทำบุญให้ทานสงเคราะห์คนยากคนจนบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญลูงเรื่องสืบต่อไป นี่ท่านเหล่านั้นท่านใช้จ่ายเงินทองเป็นนอกจากเลี้ยงครอบครัวตัวเรือนให้มีความสุขตามฐานะแล้วก็ยังเฉลี่ยออกไปบำรุงพระพุทธศาสนาอันประเสริฐให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปแล้วอย่างนี้นี่สมวัติภายนอกนั้นมันก็เป็นปัใจจัยให้ ให้ได้สมบัติภายในเคอบุญกุศลสำหรับบุคคลผู้ฉลาดนะผู้รู้จักใช้รู้จักจ่ายมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นนะเน่ยเขาให้พากันฉลาดเราเป็นชาวพุทธอย่าไปซื้อไปสนาเดียวอันนี้ก็ของเราอัน,นี้ก็ของเรากายก็บของเรา เงินทองเข้าของอะไรภายนอกกับของเราอย่างนี้นะมันไม่สมควรไอ้สมมุติที่ว่าการภายนอกนี่กลมกวว่ากันไปแต่ภายในนั่นนะอย่าให้มันสําคัญเอาเป็นของเราหมายความว่าอย่างนั้นไอ้โวหารที่พูดกันนี่อันนั้นของเราอันนี้ของเราอย่างนี้มันมันเป็นธรรมดาอันนี้นะ่ะ แต่ว่าภายในใจนุนหักไม่ถือว่าเป็นของเรานี่มันต้องมีอุบายพลิกแพงอย่างนี้อย่าไปกลงไปกลงมาตลอดเลยไม่ได้ต้องมีไหวพริบเกี่ยวกับหมูนี้นะไม่อย่างนั้นก็ไม่ทันกับความหลงมันเป็นเหตุให้เกิดความหลงความเมาในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ก็พ้นทุกคนภัยในสงสารนี้ไปไม่ได้บางคนก็อยากได้ทรัพย์สมบัติหลายหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้แล้วพอหาเอาในทางทุจริตช่อเอาโกงเอาหลอกลวงเอาจี้ปล้นเอาโมนี้นะมันล้วนตั้งแต่ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นการกระทำหมู่นี้นะแต่คนเราอาศัยความอยากท่วมทน้นจิตใจมากจึงยอมรับบาปรับกรรมไปมันจะไปตกนรกกี่หลุมก็ยอมไปผู้ผู้ที่เชื่อคำสอนของพระเจ้าว่านรกมีจริง แต่แล้วตัณหามันหนาแน่นมากมันมันบังคับจิตไม่ให้กลัวต่อนรกเลยนี่แหละโทษของตัณหาโทษของอวิชชาก็ไม่รู้นะมันทำให้จิตใจนะั้นตกต่ำลงไปยอมทุกอย่างเลยจะเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ตามยอมไปทั้งนั้นเลยนุ่น บุคคลผู้ไม่ยอมเป็นทาสแห่งตัณหาความอยากอันนั้นเพื่อนก็อยากอยู่ในขอบเขตแห่งศีลธรรมหาเงินหนาทองทําการทํางานก็นึกถึงศีลน,นึกถึงธรรมเป็นที่ตัง้งถ้าผิดศีลผิดธรรมแล้วเป็นอันไม่เอาเลยไม่ทําแล้วมันจะเมื่อเราทํามาหาเลี้ยงชีพโดยชอบศีลชอบธรรม มันจะได้น้อยก็าตามมันมันจะได้มากก็แล้วแต่เราจะยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ตามเท่าที่หามาได้โดยทางที่ชอบนั้นตั้งใจลงอย่างนี้แล้วก็ตันตัหายอย่างว่านี้ก็มันไม่ก่อเหตุให้เกิดทุกข์มากมายอะไรเพราะเราอยากอยู่ในขอบเขตจำกัด ความอยากเช่นนี้มันจะไม่พาไปสู่นรกอวายภูมิเลยไอ้ความอยากที่มันพาไปสู่นรกอวายภูมิก็ความอยากที่มันมากมายท่วมท้นจิตใจแล้วมันให้ล่วงศีลล่วงธรรมนั่นสินั่นแหละความอยากประเภทนั้นแหละมันพาไปสู่นรกเปรตอสุรกายสัตว์ดัรฉาน ทั้งหลายต้องกำจัดความอยากประเภทนั้นก่อนแต่เป็นภิกษุสามเณรก็ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาเรียงชีพไปหลอกลวงชาวบ้านเขาให้ได้ลาบสักการะได้ปัจจัยเครื่องอาศัยมาใช้สอยให้มากมากนั่นมันก็ผิดศีลแล้วผิดวินัยแล้วดังนั้นะจึงไม่ควรเลย พอได้มาแล้วเราก็เอาติดตัวไปไม่ได้อย่างที่ว่ามานั่นเองอาหารการบริโภคก็มีมันก็มีจำกัดกับกระเพาะเมื่อเราประทานเข้าไปแล้วมันเต็มกระเพาะแล้วมันก็แล้วไปในมือนั้นน่ะมันก็แล้วไปไม่ใช่ว่ามีอาหารมากว่าจะก,กินเอาซะจนว่า หมดมีอะไรก็กินหมดได้ไม่มีทางเพราะว่ากระเพาะมันจำกัดมันต้องพี่นาให้ละเอียดแล้วอลงไปเรื่องโมนี่นะมันถึงไม่ไปทำบาปคนเรานะ่ะจึงยับยั้งตันหาได้ไอคนที่เขาไม่ทำบาปก็มีอายุมีชีวิตอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้กินอาหารดีๆเหมือนกันเพรคนมีปัญญานะ่ยเขาก็ไม่ไปหาในทางที่เป็นบาปหาเงินทองเข้าของอะไรเขาก็ไปหาในทางที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั่นมันมีอยู่การงานที่มันปัดศสจากโทษในโลกนี้เนะี่ยมีอยู่ถ้าหาว่าใจเป็นกุศลแล้วอย่างนี้นะ งานอะไรที่มันเป็นไปเพื่อทําลายชีวิตของสัตว์มันก็ไม่ไม่ทําแล้วงานอย่างนั้นนะแล้วงานอะไรทําไปแล้วมันเป็นความโลภมันไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้เขาไม่ทํางานนั้นนะมันผู้ฉลาดมันต้องรู้จักเลือกการเลือกงานอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าพูวได้อไดก็เอาไปเลยทําไปเลยอย่างนี้มันก็จะไปเจอการงานที่ประกอบไปด้วยบาปด้วยเวรแล้วก็ไม่มีอะไรชิ้นดีเลยทำไปก็มีแต่สะสมกองทุกข์ใส่ตัวเองละโลกนี้ไปแล้วความทุกข์ติดตามไปอำนวยผลให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นนี่ควรคิด ไม่ใช่ว่าตายแล้วมันศูนย์อย่างคนบางในพวกที่เห็นกันมาตั้งแต่ครัง้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นนี่ตายแล้วไม่ได้ศูนย์จะศูนย์ไปไหนกระดูกก็ยังเห็นอยู่น,นั่นนี้เป็นสกีพยานอยู่ต่างแต่ว่าธาตุสี่ขันธ์น้านี่มันไม่ฟองรองสมุคีก็มันหมดเหตุปัจจัย คือหมดบุญแล้วพูดง่ายๆนะเพราะรูปร่างนี่ก็ทรงอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องรักษาดังนั้นนะอย่าไปเข้าใจว่าตายแล้วมันศูนย์ส่วนจิตใจนั้นก็ไม่ศูนย์นะ